ก็พอเคี้ยวได้นะทุกคนแต่ว่า มันชาตรงนี้อยู่ แต่ก็จะกิน
มันก็ยังไม่หายบวมที่รักคางอ่ะ
ให้หมอเบื้องล่างเพิ่งก็ว่ามันยังไม่บวมคงที่จริงๆประมาณ6 เดือนถึง1 ปี
เออ
เจ้าคือคุ้มจูบข่อยเยอะแต่เขาบอกว่ามันยังบ่ดียังบ่ดี
แบบใดอีก เดี๋ยวหัว
อะไรก็ไม่รู้ จะหาแฟนนอกแบบเฮียค่ะจัดไป รู้มาอยู่ข้างๆเฮียก็ได้
อีหนู
นูบ่
หนูเฮ็ดอันใส่กรอก เอียงของมันเฮ็ดเอียงของแซ่บ
แซ่บทุกอย่าง แหนม
แหนม
ทำมาแล้วค่อยมา
ใส่กรอกแหนมมันเรื่อง
เอาตังค์กับเฮีย ทำมาเลย
มาวันที่1เลยหนู มาเล่นอยู่พี่
ชวนจมูกมาหมองน้องก็บ่มี
นอนต้องกุกใหม่
ย้อนเย่ๆซุกกันไปกันมา วันที่7ทุกคนนครพนม คนรับห้องกัน เอื้อย
อันกุ้มปิดอันเฮาไปเฮ็ดดอกมันบ่ทัน
เนาะ
เฮาบ่ได้วางแผนหยังอยู่เปิดให้เพิ่นเบิ่งฟรีๆไปเลยผลงานปีนี้ดีมาก เจ้าภาพเห็นนั่นเห็นทางงานเฮาเขาเพิ่มเติม
สรุปแล้ว ไม่ทำเก็บบัตรแต่ไลฟ์ฟรี ใจมาก
กะปิไม่มีหรอคะ
เนี่ยซื้อให้เบิด
เดี๋ยว
เดี๋ยวหนูไปตลาดใหม่ ซื้อจานใหม่
อ๋อทำไงล่ะ ไปกินซ้ำนี่เฮาก็บ่ตายดอกอีนางเอ๋ย กินเข้าไปแดกลงไปยำลงไปเอาลงท้อง ขอให้หอดท้องหอดกระเพาะกระวายอิ่ม มีอันนึงอยากได้อันนึงมันก็บ่แม่นซั้นแหล้ว
ตัวเองดีใจไหมที่มีคนชอบตัวเองหรอ
ดีใจสิ
รอขืนโพดเป็นปะ
พัดลม แต่ว่าแม่ไม่เปิด เทิร์นเอา
เราก็ไป
ซื้อพัดลมไว้
ปิกอัพได้ไงกาฟิลขับปิกอัพกลับบ้าน
นั่งอยู่นี่ไง ปิงบอก
อยู่ไหน อยู่ไหน
อยู่ว่างข้างหน้า นั่งเก็บของ
งานของ เราก็ต้องเอาอันนี้ไป
เดี๋ยวถามน้องก่อนถามมันก่อนว่ามันแล้วไป
นั่งขนของ
เพื่อมันขนมาไว้แล้วเขาก็จะเอาไป
วันเดียวมันจะเสร็จแล้วที่รัก ไอ้นั่งเห็ดของเฮ็ดเบียร์ก่อน
ขออนุญาตครับผม
เหลือบ่ลูก
ไม่เหลือครับ
อ๋อโอเค ก็ดีเลยเป็นปะ หรือว่าไม่
ไม่เต็มครับถังมัน30 ลิตร
มันควรประมาณกี่บาท
339 800-900
โอ้
ครับ
กระบะมาค่อยเอาถังใหญ่ไปเอา
ครับ
จ้ะมันจะได้ไม่วิ่งบ่อย เราซ้อมหลายวัน เอาถังใหญ่ ซื้อน้ำมันมาโหลดมันประมาณ10,000 กว่าบาท ถั
เลย
งใหญ่ถังสอง
นะเอาก่อน
มันจะได้บ่ออกไปดู เขาน่าจะผลิตน้ำมันได้เนาะ ย้ำซ่อม
นี่ไงบ่อหลังบ้านเหรอ
งะบ่ขี่ติ <laughs> บ่มีแต่แก๊ส
เอ๊ะ
<laughs> มีแต่แก๊สนะ
ช็อต feel มาก
บ่หลังบ้าน
ช็อต feel สุด
แซ่บแซ่บ บ่แซ่บก็บ่กินแล้วพี่น้อง
คือได้ว่างว่างหยุดซ้อมวงใหญ่จ้าเปิดฤดูกาลในสีฮอดนี่จนมาฮอดวันที่4แล้วก็ไหลยาวเลยไปที่นี่ เฮ็ดงานเฮ็ดเวียก ไม่ใช่ยกก็สวีแต่ทุกคนเป็นจังซี่เท่าไหร่เด้อพี่น้อง2,200สวัสดีค่ะ ผัวแม่หล่อมาก
ขอบคุณค่ะน้องพลอยวะ น้องพลอยทางอุบล
หนูเจอ เราก็หู
แวบแวบ แวบแวบมันใช่ใช่
3,000สวัสดีค่ะ เพิ่นว่าเฮาหน้าคือกันพะนะเฒ่า
เขาใช้ได้ปะ
ไป หอมก่อน เอาอะไร หอมเขาก่อน
เนี่ย
เจียงยาวอะไร
เอายา บนที่นอนกับอาหารเสริม
คือว่าหลอกของ
นี่ไง แต่ตัวเองอย่าเท้าเอว
แล้วร้องลูกมันจะได้เคลียร์ของให้มันแล้วก็สิมันเฮ็ดให้มันแล้วมัน
ก็เอากุญแจให้ลูกไง เนาะ ใส่แล้วไปเอา อาหารเสริมนะคนเอามากิน พวกแมกนีเซียมแคลเซียมแล้วก็บำรุงเลือดของตุ๊กเอง ตุ๊กจะได้กินบำรุงเลือด วันละ1 เม็ด เลือดบ่ดีปานใด เลือดตุ๊กจาง
ผู้จัดการครับ
หืม
เราเอาถัง200 ลิตรอะครับขึ้นรถหกล้อแล้วก็เอารถหกล้ออะไปเติมเพราะว่าน้ำมันเครื่องปั่นมันจะหมดอยู่แล้ว
เหรอ
ใช่ครับ
เอองั้นเอาขึ้นแล้วก็เอาออกไปเลยทั้งนั้น
ครับ
จะได้เติมในหกเติมในปั่นด้วย
ใช่ครับเราจะได้ไม่ต้องยกอันนั้นลงเลยเอาไว้ท้ายรถเลย
เออโอเค โอเคโอเคปะ
ครับ
ซ้อมใหญ่ทุกคนมันใส่เครื่องปั่นอยู่สำนักงาน2 วัน มือละ5,000ใส่หมดเลย น้องๆพูดเพราะแม่นะคะเด็กน้อยพูดเพราะ เด็กๆกลุ่มนี้คัดเหลือจากปีที่แล้วนะทุกคนเด็กน้อยลูกๆกับกลับมา เด็กคอนวอยอะมาจากปีที่แล้วที่ยังเหลืออยู่ ก็โอเค เด็กๆพูดดี
คัดเอาสมูจากความสมบ่ได้หูจากความไรออกเบิด
ซุมบอนอยู่น้ำเฮาบ่ได้กลับไปเบิดแล้ว เราก็คัดเอาที่อยู่น้ำเลย เวลายิบยื่นให้กับบ่เสียดายจ้ะเพราะว่าเด็กน้อยมันเริ่มหูเฮาแล้วเฮาก็หูเขาแล้วสินะ แบบอยู่กันไปของหมู่นี้มันเบิ่งกันยาวๆเนาะเขาขอยาหน่อยยา2 อัน ยาเลือดยัง
ว่าเจ้ารอแห้ง
ขอบคุณค่ะตัวเองกินด้วย ทุกคนอายุ30ขึ้นนี่แนะนำเด้อ บำรุงตัวเองหน่อย แมกนีเซียมกับแคลเซียม มาอีก กินพร้อมมื้ออาหารแรก แมกนีเซียมกับแคลเซียมนะคะ
มื้อแลงเด็กน้อยซ้อมเนี่ยอัน ยามแลงจ้ะ
แคลเซียมกับแมกนีเซียม
อาจารย์ มือคีย์บอร์ดแล้วอัน ไปงานศพญาติ
งานสีดำ
อะไรลิง
ฝนตกอ่ะ
เอ้าเหมือนกับฟิลเมื่อกี้
มีวันหลานยูนไปขนของมาแจกของเมื่อนี้คุณจอยหน่อยจะหยุด เมื่อวานก็หยุด มันก๋วยเตี๋ยวจ้า มาเลยเนี่ยหอมสตาร์บัคหนึ่งแก้ว
เออ แลกกับสตาร์บัคเหรอ
หนูต้องเสิร์ฟเฮียด้วยสตาร์บัค
อืม
ทุกวัน
ยังไง อ่า
มาแล้วมาแล้ว
โอเคตามนี้เนาะ
ไม่อยากต่อแต่ลดได้ไหมแม่ ก็55ไปเพราะว่ารถก็เป็นยัง เพราะหนูก็ได้ ใส่มือให้เด็กๆเวลามันช่วยงานเนี่ยที่จะทำเตรียมรอ นิดๆหน่อยๆ ให้จังได้หนาเขาจังซีซ้อมมัน
เขาก็ต้องเป็นหนามันเขาก็เป็นหนามึง
ตลกนะ พี่น้อง 3,000 กว่าคน
50,000ถ้วน
จ้า จัดการเลยค่ะ เอาเงินมาจำอะไรไหม หรือเอาวันงานเลยแต่ลุยได้เลย
มัดจำไหมคะป้า
บักพริกบ่เผ็ด ดีมาก หอมบักพริกเผา กินก๋วยเตี๋ยวจ้า แพ้ยังไม่ได้ไปเลยนะ ฟ้าครึ้มจ้ะ ไปปล่อยมานิดหนึ่งก็หยุดไป ประเดี๋ยวสิเช้าเนาะ มันเละ ว่าสิเทปูนทันกับว่าทันพี่น้อง ปีนี้เละ เหมือนเดิม แต่ปีที่แล้วนะที่คอยเฮ็ดบองนิทันกับบ่เละปานใดเด้เนาะ ปูนนะเอ้ยเทหินเนาะแต่ว่าเนี่ยมันได้มาก่อสร้างพี่น้องแล้วมันได้รื้อ
เป็นอย่างคือว่าในเทตอนแรกเพราะมันยังสร้างอยู่
ใช่
รถแล่นเขาแล่นออกตลอด
แม่น รถแล่นเขาบัดนี้เขาก็รื้อมันเป็นการรื้อเอาดินขี้ตมขึ้นมาเพราะว่าเพิ่นขุดเนาะ ขุดเทค้านถ้อยตอหม้อเทลิ้นเทหยังสินะ มันก็เลยปีนดินขึ้นมา แล้วมันทำไม่ทันแล้วฝนมันมา ปีหน้าก็น่าจะเรียบร้อย กี่ใบเทาเหรอเหมือนเห็นแวบๆ
อะไร
ร้อยร้อย
จมูกเหรอ
พันใบเทา
อะไร
เออจมูกกับคาง
สีใบกับมื่น
เออร้อยใบกาแสน
พันกว่าใบเทา
พันกว่า 1,100ใบเทา ลูกชิ้นเบิดหรอปะ
หมดแล้ว
อร่อยนะโตคิดถึงครั้ง แซ่บบ่แม่
แซ่บจ้า
คอมเมนต์ถามเรื่องจมูกกับคาง
ก็ได้กินย้ำนี่
เพิ่งตื่นจ้ะ
เอาโทรศัพท์ตัวเองมาเขาจะโอนนั่นมัดจำเขา15,000
จ้ะ เขาจะโอนอัน เอามั่งไปบริษัท เพจบริษัท มีไหม
โอ๊ย
เพลงมันยังข้างใจบุรุษเอาไอ้โต่งนะ เฟียว อันรถใส่แล้วไปนะตัวสิเอาไปอินเด็ก
รถอย่างรถกระบะ ได้ไหม
อยู่ใส่ล่ะ
นี่เอามาจอด
โอเค
หน้าเฮียตุ๊กคือว่าป่าแฮง
กินข้าวไป เด็กน้อยเด้อสะสองคนเด้
จักว่ามันบ่เห็นแต่เมื่อวาน
ไปหาน้องแน่อยู่ที่ไหน
เอามาส่งมันตอนพาไปเข้าเซเว่นครับ
อือฮึ เขาจะโอน โอ้ยแบบ เราจะเคลียร์เงินให้ลูกเรายังไม่ได้โอนเลย ติดต่อ
4 ตุลาจ้าเปิดฤดูกาล
เต้งเขาขอหน้าเลข บัญชีบริษัทหน่อย เห็นไหม
เดี๋ยวก็ดู สวัสดีค่ะ ไลฟ์สดดูหน้าเด็ก สรุปท่อรถเอามาใส่เครื่องปั่นจ้ะ เปิดแอร์มันก็เย็นเพราะว่าอากาศมันเย็น กินก๋วยเตี๋ยวพี่น้องก็จะออกไปซื้อของค่ะ
วันจันทร์ตัวเองไปโอนบ้านนะ มันจะไม่มีเวลานะ
ได้วันนี้วันอะไร
มื้อนี้วัน ศุกร์มื้อ29ไปให้เรียบร้อย
ได้
อันเนี้ยคนเยอะไม่ต้องไป อ๋อ โอนไปให้เพิ่น เลขบัญชีอะไร
นี่ค่ะ
กินของเขาเนี่ย
อิ่มแล้ว สวัสดีครับบอสโอ้ยมาเอิ้นบอสเด้อ
ไออย่างก็ที่ว่ามาหาเจ้า อันที่ว่าเขาเฮ็ดงานนำอันที่เพื่อเราขับรถเองเป็นใคร
ไอ
เข้ม
เอ็ม
อ้ายไปปีเดียวนึง
ตี้
เกิด 26คอย27โอ้ยสะดอก
โอ้ย เอิ้นหัวหน้าปะล่ะ
ห้องไปผู้จัดการ
อืม
ห้องเจ้าหัวหน้า เออเอาสะดวกอะไรก็ห้องนั่นละ
อ้ายปีเดียวก็จำว่าเป็นอ้ายเลย
ก็ซ้ำบ่แม่นอ้ายแล้ว แต่ว่าหนาแล้วไปแล้ว ลิโคแน่เลย
เฮ้ย ไม่ใช่ขอบคุณค่ะ
ใครอะ
ฝนตกเบิดมือทุกคน ฝนตกทั้งวันเลยค่ะ วันที่4เปิดวงเจอกันนะ ที่เดิมจ้ะ
อัน
นี่รองเท้าหลังบ้านต้องเอามาไว้ในห้องน้ำอันหนึ่งของเฮียตัวที่เป็นตัวชุบอะ
เอาไว้ห้องตรงก็ได้ตู้เซฟ
อะไร ไม่อยากเอาออกเลยบัดเขาล้างเองเขาไม่เห็น ที่น้าตุ๊กอยากให้ย้าย
เพราะมีแต่เก็บซื้อมันคากันแต่ว่าของบ่อยากเอา
เดี๋ยวน้าตุ๊กจะเอารถนอนแต่ว่าห่างเก็บที่เก็บได้ก่อนน้าตุ๊กไปซื้อของก่อน เอาออกก็ได้
ที่
รถไฟอ่ะ เอาเกิบมันเปียกเวลาเจ้ามาใส่พื้นใส่หยังเปียกเอารองเท้าใส่ของน้ำมันเปียกมันจะ
พี่แม่หนูจะหาแฟนหน่อยโอ๊ย พูดกับคนให้ได้ก่อนเถอะลิน จริงๆ พูดกับคนอื่นให้ได้สัก4ประโยคก่อนแล้วก็มีแฟนเนาะ แซ่บจ้า อร่อย อยากสวยเหมือนใน TikTok จังเลย อันนี้ของน้องแกไม่กินผักอ่ะ กินแต่เส้นแต่ฉันน่ะเป็นคนชอบกินผักไง พี่บีสวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บนึง ไปกินกัน อ้าวป้าก็ได้น้ำมะพร้าวแล้วเนี่ย
แม่จะส่งมาหลาย
เดี๋ยว ไอ้ตรงนั้นเอาเป็นคิ้ว งามบอก ไอ้ขวาตรงนี้เอาเป็นดำ อันนั้นน่าจะทอง
เดี๋ยวขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะคะ รออยู่นี่แหละ
อันนั้นน่าจะทองนะใคร